เวลา สิบแปด นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาพีชานนท์วัดธาตุทอง ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ นางจิตต์จรุง สิทธิพันธุ์ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี นางจิตต์จรุง สิทธิพันธุ์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นบุตรีของพลตำรวจเอกพิชัย กุลวณิช กับนางสมานกุลวณิช สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ และโรงเรียนกรุงเทพการบัญชี จากนั้นได้เข้าปฏิบัติงานที่โรงงานยาสูบกระทรวงการคลัง โดยมีความเจริญก้าวหน้าจนเกษียณอายุ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธุ์ มีบุตรธิดาสามคนได้แก่ นางปรีชยาสิทธิพันธุ์เฟอร์รี่ ข้าราชการบำนาญจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธุ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร